เฮ้ยหมอ เวลาเลิกทอมมี่มันทรมานขนาดนั้นเลยเหรอ ผมเห็นคนก็มาคอมมงคอมเมนต์กันเนี่ย ฮะเวลาเลิกเนี่ยทรมานมากป่วยไม่สบายบ้างบางคนบอกเลิกยากเหมือนติดผง เฮ้ยหมอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ผมไม่กินตามที่หมอบอกแล้วนะเว้ยถ้าเลิกแล้วอาการอย่างนั้นนะหมอโดนผมแน่ นะ อะไรมาเลิกแล้วอาการเหมือนติดผงนี่ผมบอกให้นะมันทรมานมากเลยนะหมอมันจะเวอร์อะไรขนาดนั้นเลยไง รบกวนหมอออกมาชี้แจงด้วย สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการเรื่องนี้หมอขอ วันนี้คุณหมอจะมาออกมาอธิบายก่อนนะครับว่าที่ทุกคนกำลังเข้าใจผิดกันนะครับว่าเวลาเลิกแล้วทรมานเวลาเลิกแล้วมันจะมีอาการอย่างนั้นอย่างนี้นะครับอย่างที่คุณหมอเคยแนะนำไปนะครับว่าให้ไปใช้น้ำหวานนะให้เอาความหวานจากน้ำหวานดีกว่าเราอย่าไปใส่พวกยาแก้แพ้แก้ไอเพราะว่าคำว่ายาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเอาไว้กินตอนเราเจ็บป่วยหรือไม่สบายอย่างนั้นนะครับก็อย่างที่ คุณอู๊ดได้เอ่ยมาเมื่อกี้นะครับว่ากินแล้วเวลาเลิกเนี่ยจะมีอาการเหมือนเลิกผงอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะครับคือ มันไม่ได้มีอาการร้ายแรงอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดมาจากใบทอมมี่ของเรานะครับเพราะว่าใบทอมมี่ของเรานะครับมีสารไมทาไจนีนนะครับซึ่ง เขาได้ทดลองและ มันจะเป็นสารที่ มีเฉพาะต้นทอมมี่นะครับ ซึ่งเขาไม่สามารถเอาไปสกัดเป็นผงเป็นอะไรอย่างนี้นะครับคือถ้าเกิดถึงเขาจะเอาไปสกัดเป็นผงมันก็เขาก็คงจะไม่ใช้อันนี้หรอกเพราะว่ามันไม่ได้ออกฤทธิ์มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับและเวลาเลิกของอาการของใบทอมมี่นะครับจำไว้นะครับถ้าเกิดไม่ใช่ตัวยานะครับจะมีแค่อาการปวดเมื่อยนะครับปวดเมื่อยร่างกายนิดหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีเอ่อมีอาการหาวบางคนนะอาจจะมีง่วงซึมอาจจะมีเอ่อ ยังไงอ่ะ อาจจะมีแบบว่าน้ำมูกนิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับหรืออาจจะบางคนนะบางคนที่เคยเป็นโรคซึมเศร้าและมากินตัวนี้นะครับพอเลิกไปก็จะกลับมาเป็นอาการเลิกโรคซึมเศร้านิดหน่อยนะครับนิดนึงนะก็ต้องดูแลกันไปของอย่างนี้นะเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับซึ่งคุณหมอจะมาบอกตรงนี้เลยว่าไอ้ที่เลิกยากเลิกทรมานเลิกแล้วป่วยเลิกแล้วไม่มีแรงเลิกแล้วเอ่อต้องเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นะครับเกิดจาก การที่เราใส่ยาแก้แพ้แก้ไอนะครับเรากินมานานๆพอเวลาเราไม่ได้กินนะครับมันเหมือนร่างกายเราขาดสิ่งสิ่งนั้นไปนะอาการทุกอย่างมันจะเข้ามาหาเราง่ายก็เหมือนอาการดื้อยาแล้วพอเราได้ยาไม่ไม่ไม่เท่าเดิมเงี้ยมันก็อาจจะป่วยอาจจะไม่พอเงี้ยและนี่เราเลิกยาเลยมันหักดิบไปเลยนะครับมันก็ต้องหนักอยู่แล้วนะก็ตามนั้นนะครับใครที่กำลังติดพวกแก้แพ้แก้ไออะไรพวกนี้ก็ขอให้เลิกแล้วกันนะให้เลิกกินเลิกใช้นะไปใช้น้ำหวานกันนะครับน้ำหวานมีให้เลือกมากมายหรือถ้าเกิดเรา ไม่อยากจะใช้น้ำหวานอะไรเลยก็ใช้พวก น้ำตาลโตนดน้ำตาลอะไรช่วยให้มันหวานแล้วกันนะครับนะก็ตามนั้นครับอย่างที่คุณหมอบอกนะครับ ยา กินให้ตรงกับอาการไข้ครับ อย่าไปใช้พร่ำเพรื่ออย่าไปใช้ในการสันทนาการนะครับอันตรายต่อไตเรารักเราต้องรักตัวเองก่อน สวัสดีครับ